ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกันยายน วาสนาได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรม การชั่งใจชั่งน้ำหนัก การตัดสินใจ พินิจพิจารณาอย่างสุขุมรอบคอบ การเลือกของสองสิ่งมีคำตอบในใจอยู่แล้ว เลือกอันที่ดีที่สุด อีกมุมหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย ราชการ เซ็นสัญญา คดีความ มีจิตใจเป็นกลาง มีความเป็นธรรม เด่นชัดในเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรสำคัญสำคัญเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน เงินทองผลประโยชน์และที่อยู่อาศัย ไพ่สรุปได้ไพ่พระรามแผงสอนกำลังตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องของอนาคตที่สำคัญ ทั้งเรื่องของการงาน การเงินและความรัก แต่ยังมีความลังเลไม่แน่ใจอยู่พอสมควร ต้องใช้เวลาในการวางแผนมองการไกล ค้นหาคำตอบและเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อให้เกิดความมั่นใจและสามารถตัดสินใจด้วยความรอบคอบ กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ส่วนมากจะประสบความสำเร็จดี ดวงการงานได้ไพ่พระเกศมงคล เป็นไพ่แห่งความเป็นสิริมงคล ความสำเร็จและความเป็นที่สุดในทุกๆเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรเก้าประการ เพื่อปกป้องคุ้มครองคนดี ส่งเสริมให้เพิ่มพูนทวีในทุกๆด้าน โดยเฉพาะคนดีมีศีลมีธรรม ทำการงานสิ่งใดจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง งานที่เกี่ยวข้องกับการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก งานที่เกี่ยวพันกับธุรกิจระหว่างประเทศและชาวต่างชาติ วิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ เครื่องยนต์กลไก เทคโนโลยี พลังงานไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยล้ำยุคต่างๆ รับราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับรางวัลตอบแทนคุณงามความดี ดวงการเงิน ในเดือนนี้จะเป็นสายเปย์กินใช้เที่ยว ไม่ค่อยเก็บเงิน ถ้าท่านที่เคยผ่านวิกฤตทางการเงินอย่างแรงๆมาแล้ว อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตก็จะมีสติ รู้จักการใช้จ่ายเงินในชีวิตที่รัดกุมมากขึ้น เงินได้จากการทำงานเป็นหลัก ขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงาน มีรายได้ต่อเนื่อง รู้จักใช้เงินต่อเงินหมุนเงินเก่ง ไม่ติดขัด สร้างเนื้อสร้างตัวได้ โชคดีเรื่องเงิน แต่ไม่มีลาภลอยจากการพนันและการเสี่ยงโชค เบาได้เบา ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีภาระการหมุนเงินเกี่ยวกับบุตรบริวารค่อนข้างมาก ดวงความรัก ดวงความรักในเดือนนี้ควรหยุดและรู้จักยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนจะดีที่สุด สัญญาณไปในเชิงลบมากกว่าบวก คนโสดระมัดระวังเรื่องการถูกล่อลวง คุกคามทางเพศ หรือเจอคนเจ้าชู้ยักษ์ คนมีคนคบคนคุย มีเกณฑ์ความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น การถูกแย่งชิงคนรัก การพลัดพราก ความห่างไกล ทำให้ทุกข์ใจเสียใจ คนมีคู่มีครอบครัว มีความอึดอัดกดดัน ไม่ควรทำอะไรโดยขาดสติ โดยภาพรวมในเดือนนี้ควรพักเรื่องความรักไว้ก่อน ไปโฟกัสเรื่องของงานและเงินจะดีกว่า มีเงินไว้ก่อน เดี๋ยวความรักดีๆก็จะตามมา ดวงสุขภาพ ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทหรือสมอง อาจได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง รวมถึงโรคซึมเศร้า ขอขอบคุณชาวปีเถาะที่รับชมรับฟัง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง คิดทำสิ่งใดสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดเดือนกันยายน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ